สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
เที่ยวอ่ะ
มาพี่น้องมาเมื่อนี้พามากินส้มตีนงัวพี่น้อง เดี๋ยวก่อน
ไม่มีใครเข้ากับเขาเลย
เออแล้วอยู่ยืนทำอะไรกัน
ไม่มีใครเข้าเลยเหรอก็อยู่คนเดียวเลย
นิกกี้ไปไหนวะนิกกี้อยู่ใส่ปะเนี่ย
อันนิกกี้ไปดินิกกี้
เปิดต้อมก่อนพี่น้อง
อุตส่าห์3 เดือน500 บาทเขาอุตส่าห์จ้าง
ไม่ยอมเข้า ไม่ยอมเข้า
3 เดือน500 บาท
ไม่จ่ายกูมา2 เดือนแล้วด้วย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อเลยไม่อยากเข้าเลย
อู้
โอ้โห
หู
รถกูเตี้ย
ได้
พัง
ไปเลย
ใช่ไหม
แล้วรถพังแล้วยงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ได้ใช่ไหม
กูว่ารถกูกระบะ
ได้อยู่แหละ
ได้ได้
แยะเลย
อย่าทิ้งขาสินั่งแบบอย่างหยองๆนะ
โอ้
ที่นี่แหละ
รถพังแล้วว่ะกระบะอ้าเลยว่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนน้องแม่แซมไซคุณอา
พังแน่ ดูน้ำหนักด้วย
โอ้โห
คุณใด
ไปไหนมาเนี่ย
ไปทำธุระมา
ทำธุระมา
ใช่
ที่ไหน
เนี่ยหลังกล้องนี่แหละ
อ้าวเหรอ มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เหมือนเราเคยกินแล้วเลยป่าวะ
อืม
อ๋อวันนั้นเราไม่ได้กิน
วันนั้นไม่ได้กินนิงกี้ไป
เราอยู่โรงแรมผี
วันนั้น พี่หน่องไปล่าท้าผีอยู่
เดี๋ยวสมพอดีเลยไหม
แซมบอกแอมบอก
โอ้ยแอมพี่น้อง
มันคือส่วนไหนเนี่ยพี่
มันจะเป็นแถว ตีน
ตีนนี่คือตีนวัวอันนี้คือกีบเท้าเลยเหรอ
น่ากินแมนนะ อันนี้แสดงว่างัวตัวใหญ่เนี่ย
ขอลองชิมหน่อย
แอมเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ เหมือนกิน texture นะ texture เหมือนผักกาดดองอยู่นะ แต่ว่ามันมีกลิ่นวัว
ใช่
เข้ามา กลิ่น เวลากัดแล้วเหมือนเคี้ยวแบบเอ็นแก้วอ่ะ ตีนวัวแข็งๆเขาดองจน มันนุ่มอย่างนี้เลยเหรอ
เขาน่าสิเอาไป อันนี้ก่อนน่าสิเอาไป ต้มไปอันนี้ก่อนไปเผาไปต้มแล้วจากมาดอง
แต่มันไม่เปื่อยนะ
บ่
มันไม่เปื่อยมัน
มันคือมันยังคงความ กึดๆเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่มันไม่ได้แบบเละไปเลย
ใช่มันกึด
แต่ตอนรอบนั่นที่กินน่ะ มันสิตอนน้อยกว่านี้สิ้นน้อยกว่านี้
เอาชิ้นเล็กกว่านี้
สิ้นน้อยเนี่ยอันนี้คือตอนใหญ่อยู่นี่
รสชาติดีพี่
โอ้โหเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งสิ้นนี่พี่น้อง โอ้
ลูกโดด
พี่สำราญเคยกินแล้วตีนวัวดองเดี๋ยวให้คนที่ไม่เคยกินเข้าไปกินแล้วบอกรสชาติ มีแฝดพี่หน่องอีกคนนึงนะคะเดี๋ยวเดินเชิญแฝดพี่หน่องเข้าไปรับ
เอาคู่แฝดมาคู่
สวัสดีครับ
ประทานได้
แฝดมา
สวัสดีครับ
คนนี้เหรอคนนี้เหรอ
ใช่
นี่ฮะ
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว
ใช่อันนี้ใกล้แล้วไอ้ตัวนี้ใกล้แล้ว
อีกไกล
อ๋ออีกไกล
อุ้ย40-50 โลอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวแบ่งหน่อยได้เยอะ
50 โลแล้ว
มา
ครับสวัสดีครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
หลายคนอาจจะงงว่าใครอันนี้คือน้องของพี่หน่องนะคะ
กระบะไปแล้ว ไอ้สัตว์น็อตไปแล้วมั้ง
ฉีกเลยอ่ะ
อันนี้น้องอะไรก็
ชื่อปอนครับ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
อะไรเหี้ย
โอ้ น้องเคยกินไหม
เปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการ
ไม่เคยเลยครับ
กินวัว
ส้มตีนวัว
เอ้ยไหนยิ้มชวนเพื่อนกินตีนนี่
มันคือ
เพื่อนตีนอ่ะ
กีบ เท้าวัว
จะติดคอ
เอา
ลองเลยนะครับขออนุญาตลองเลย
ตีนอ่ะ
เอ็นแก้วเลยนะ
ไม่เคยเลยด้วย
มันเหมือนเอาเอ็นแก้วไปดองคล้ายๆผักกาดอ่ะ
แต่ถ้าดมคือเป็นเหมือนส้มผักกินส้มผักเลยนะ
เอ็นแก้วแล้วก็ออกเปรี้ยวๆนี่เปรี้ยวเพราะเยี่ยวป้าแน่นอน
เอ้ยป้าไหนวะ
ไม่เปรี้ยวได้ไงป้าลงไปกวนในบ่อเลย
ไม่กวนอยู่
เอ้ยมันแอมหรือว่ายังไงเฮ้ย
ทีเด็ดว่ะและตรงนี้มันคือเนื้อเหรอ
อันนี้ในทรงมันเนื้อติด
อ๋อ ชอบนะมันเป็นเอ็นมันกินง่ายนะ กระปุกละเท่าไหร่เยอะ
ถูกมากกระปุกละ130
130
หมดนี่
เออถูกนะได้หลายด้วยพี่น้องเนี่ย
เยอะมาก
ถ้าใครอยากกินก็เดี๋ยวให้เยลแขวนตะกร้าให้แล้วกัน
เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้
รวยใจหาแล้วสำราญแดกด้วยขายด้วย
สาธุ
ไม่ปากไม่อยาก
เดี๋ยวได้
อ๋อไม่ปัก
มึงก็ปักเลยเถอะ
ซื้อที่อื่นเอา
ปักภาคนี่เมีย
ซื้อที่อื่นเอา
ไปดูหน่องพาม่วง
ไม่เปิดเหนียวอ่ะไม่เปิดเหนียวอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยปะ
นี่กินเพียวก็อร่อยแล้วนะครับ
กินแก้มอร่อยนะ
อ่ะพี่ชาติเติมหน่อยเติมหน่อย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อพี่สำราญเติมหน่อยเปิดต่อมให้เพื่อนหน่อยเพื่อนใหม่
เฮ้ยมันเคี้ยวเพลินว่ะ แล้วมันมีแบบ
ว้า ว้า
วัวอ่อน
อ่าอ่า
อันนี้ไม่ใช่กลิ่นวัวแล้ว
กินอะไร
กินเหล้า
กินละมุดอ่อน
แล้ววันนี้ใส่ชุดดำมาหมดเลย
ไว้อะไรกัน
ๆไอ้เขาบอก
ว้าย
ไว้อะไรพี่ชาติ
ก็ดูดิอ่ะพี่เข้ากล้องไปดิพี่ใส่เสื้อสีอะไร ใช่ ไว้อะไรพี่
ปอนซิมนี่ไหมหรือไม่เอา
นิดนึงก็ยังดี
น้อง
ลองชิมหน่อย เคยกินแล้วที่เมืองกาญ
อร่อย
เป็นไงล่ะ
น้ำมันบาดคอ
โอ้แล้วกินแล้วโบกใหญ่
อร่อย
ไงคุณชู
ต้องกินกระเทียมด้วยถ้าไม่กินกระเทียมไม่ได้
เราเอาไปแบบเหมือนกับยำได้ไหม
ได้ใส่เครื่องย่ำก็ได้
ใส่เครื่องยำ
อีกอรรถรสนึง
อร่อยจริง
เอาไปทำ
อันนี้ยอมรับ
ข้าวผัดแหนมได้ไหม
ได้เหมือนเลย
ผมว่าได้ว่ะเผลอเวลาโดนไฟมันจะ
กลิ่นหอม
กลิ่นมันน่าจะหอม
อันนี้คุณสู้อันสิ้นตอนมันสิไงกูที่เฮากินอยู่เมืองกาญเด้เนาะตอนเมืองกาญมันสิมันน้อยกว่านี้
ถูกต้อง
ที่เมืองกาญแพงกว่านี้ด้วยนะ ที่เมืองกาญอันแค่นี้ใช่ไหมกระปุกประมาณแค่เนี้ย
ใช่อันนี้กระปุกใหญ่
200อันนี้กระปุกใหญ่130
ไม่แต่
ตอนนั้น200นะ
ใช่
แพ็กเกจจิ้งของเมืองกาญ เขาเรียบร้อยกว่านี้นะ
ใช่อันนั้นคือเขาจะมีซีลมีอะไร
ใช่อันนี้มาเป็นกระปุกกระปุก
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือต้มมาสุกแล้วนะไม่ใช่แบบว่าดิบๆเอามาทำนะ
อร่อยอ่ะแบบ
แล้วก็เอามาดอง
อร่อยด้วยไม่คาวด้วย
ข้อดีเลยคือไม่คาว
ไม่คาวแบบ
อันนี้บอลไม่เคยกินเนี้ย
ไม่เคยเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก
แล้วน้องนี่ละ
เฮ้ยผ่านว่ะ
ของอีสานน้องมันสีแซ่บนี่ตัวน้องเลย
อร่อยของดีอ่ะของดีอ่ะ
เฮ้ยแค่ลูกก็ตดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ขี้ไหมเนี่ย
จะกินก็ตดแล้วคิดดูอ่ะเห็นแล้วนี่ก็ตดแล้ว
แซ่บสุด
ไหนชิมตัวไหนได้บ้าง
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยไม่มีกระดูกนั่นตอน
ได้หมดเลยพี่โอ นั่นแหละอร่อยเลยอ่ะ
วันนั้นเหมือนเคยชิมอยู่หน่อยๆ
ไม่อยู่คุณไม่อยู่
เหมือนกลับมากินกับเขา
เฮ้ยตอนเรากลับมาเหลือแต่น้ำแล้ว
อารมณ์ของดองเนาะแหนมๆ
ก็เหมือนผักดองอ่ะอารมณ์ผักดองเลยเนี่ย
อารมณ์เหมือนแหนม
ง่ายด้วย
ผมว่าอารมณ์เหมือนแหนมนะ
อารมณ์เหมือนแหนมแต่มันมีความกรึบ
มันเคี้ยวกรึบกรึบกรึบอ่ะ
มันสู้ฟันดิ
ของกับแก้มชัด
ใช่
กับแก้ม
กับแก้มเลยแหละ
กลิ่นดีอ่ะชอบกลิ่นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองติดเนื้อหน่อย
กลิ่นดีอ่ะ
แล้วราคาถูกกว่าแหนมด้วยนะแหนมเนื้อแหนมอะไรเงี้ย
อันนี้อร่อยที่เป็นเนื้อมันกรุบกว่าเอ็นอีก
เหรอ
แล้วก็ผมว่ามันแซ่บกว่าแหนมที่เป็นแท่งๆแต่ว่าเขาไปซื้ออันแท่งละ10 บาท
ยกเลยยกเลย
อันนี้แอมกว่า
ใช่
เอาเลยโอ้บ่เป็นยังโอ้
แล้วอันนี้คือเขา ดองผักมาให้ด้วยนะมันจะมีผัก
เออใช่ใช่ใช่
มีต้นหอมดอง
ผักอะไรเนี่ยต้นหอม
ต้นหอมต้นหอม อู้ต้นนี้
จริงๆมันกินเหมือนแหนมเลยกินกับกระเทียมกินกับพริกสดเลย
กลิ่นมันดีว่ะ
กลิ่นดี
กลิ่นเหมือนกระเทียมอยู่ข้างในอยู่แล้วอะพวกผัก
ใช่เขาดองเหมือนเขาดองกับน้ำกระเทียมมาเลยนะ
กระเทียมโทนนะ
กระบวนการหมักของเขาเจ้าสุดยอดเลย
อ่ะถ้าจากเจ้านี้กับเจ้าที่การอันไหนอร่อยกว่า
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่เคยกิน
เจ้า ที่แล้วนะ
อ่าฮะ
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าเหรอ
อันนี้แอมกว่า
อันนั้นจะกลิ่นกระเทียมจะไม่แรงแบบนี้
เห็น โบมั้งที่เราไปฟังบอกว่าเจ้าที่แล้วมันออกกลิ่นวัวเยอะไปหน่อย
โอ้นี่กลิ่นกระเทียมแรง
แต่อันนี้กลิ่นกระเทียมกบหมดเลยเราว่า
มีกลิ่นคาวด้วย
texture ดีด้วยนะ
อันนั้นเหมือนรอบนั้นคล้ายๆว่าเขาใส่ต้นหอมน้อย
อ๋อกลิ่นมันก็เลยไม่มี
ถือว่ากินง่ายไหมอันนี้สำหรับคนไม่เคยกินนะ
นี่ผมไม่เคยกินเลยครับกินง่าย
กินเหมือนแหนมเลยอ่ะ
กินรสชาติเหมือนแหนมคนที่กินแหนมได้อันนี้ก็กินได้ยังไงก็คือกินได้แน่นอน
กลิ่นจะเบากว่าแหนมด้วย
ใช่ครับ
แหนมกลิ่นจะแรง
อันนี้ถ้าเกิดเราไปปิ้งเหมือนแหนมมัน
จะหอม
มันจะหอมขึ้นเนอะ
หอมเลยแหละ
จะหอม
แต่ว่ามันเป็นเอ็นมันคงไม่ละลายมั้ง
บ่ห่อใบตองหนาๆแล้วเอาไป
อ๋อเออใช่ใช่น่าจะหอมขึ้น
ติดเนื้อนิดนึง
ติดเนื้ออร่อยอร่อยมาก
แล้วถ้าติดเธอ
ถ้าติดเธอก็ต้องตามไปเธอต้องตามไปดูเธอ
เอาล่ะ
ติดเธอไม่ไหว
ก็โดนเมียกระทืบไปดิ
ว้า
นั่นน่ะดิ
ถ้าติดปูเป้ล่ะ
ว้าย ยิ้มใครจะไปเอา
ก็จะไปติดปูเป้อีกแล้วอ่ะ
เอาเยอะเหรอ
เออ
เรานี่นะ
คดีเก่ายังไม่เคลียร์
เฮ้ยแสดงว่าอร่อยไว้บางมาสองรอบอ่ะ
แล้วถ้าติดร้านโจ๊กตี 3ตี 4ล่ะ
โอ้ยกินโจ๊กครับ
แก๊งตี 3ตี 4ไป
โจ๊กไหนวะ
โจ๊กไงโจ๊กสายหนึ่งไงก็ขายตี 3ตี 4
ก็ร้องไปก่อนจะได้ทำหาโจ๊กต้มให้เละอะไรก่อนอย่างเงี้ย
เหรอ
เดี๋ยวมันก็สงสัยอีก
งงเหรองั้นผมกินนมเมจิ
อีกแล้ว
นี่เขาลืมไปแล้วนะเนี่ย
ยังไม่ได้ออน
ต้องซื้อที่เซเว่นสาขาไหน
ของคน
ทุกคนลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ว้ายกินนมต้องกินอะไรนะ
เมจิ
นั่นไง
หวานหวานไหมหวานนะ
โอ้โห ละมุนลิ้น
ละมุนลิ้น
ด้วย
ใช้ค
งานเก่าไม่จบงานใหม่มาอีกแล้ว
อุ้ยเยอะมากเลยเนี่ยกินกัน 4-5 คนยังไม่แบบไม่พร่องเท่าไหร่
เคี้ยวเพลินอ่ะมันเพลิน
ดีอย่างเงี้ย
มันน่าผมว่าถ้ามันได้แจ่วขมหน่อยมันอร่อยมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
แจ่วขมเหรอขมกับเปรี้ยวมันน่าจะไม่เข้ากันมั้ง
มันต้องอะไรที่มันมีจิ้มสักหน่อยนึงอ่ะ มันก็ให้ได้จิ้มน้ำจิ้มข้าวคั่วจิ้มแซ่บจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
จิ้มซีฟู้ดอะไร
แต่ถ้าเป็นผมนะ พริกกระเทียมจบเลย จบละ
มันดูขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ่ะ
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เมจิป่ะ
น่าจะขาดนมเมจิ
ขาดนมเมจิ
เล่นกันเป็นเรื่องจริงอีกแล้วเอาเรื่องจริงมาเราเล่นกันอีกแล้วไม่เอา
เฮ้ยแต่ว่าผมแบบนี้ก็ดีกันนะ ง่ายๆดี
ว่ามันง่าย ไปถึงที่ปุ๊บเปิดกระป๋องกินกับพริกกระเทียมจบเลย
ปอนหยิบไม่หยุดเลย
อร่อยครับ
นะอร่อย
กินไม่หยุดเลย
อร่อย
จริง
เวลาไปแคมป์นะหนาวๆเสียบไม้
ไม่ใช่หิวใช่ไหม
ไม่หิว
น่าจะหอม
อันนี้อร่อยจริง
ถ้ามีกลิ่น
ผมว่าถ้าย่างมันน่าจะหอม
เอาไปเลยนะ
แต่ชอบ texture ว่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเลย
มันไม่เหนียว
อร่อย
เป็นเอ็นแก้วที่ไม่เหนียวนะครับ
มันคือส่วนของอุ้งเท้าเลยใช่ไหมพี่
อยู่ในนั้นแหละอยู่ช่วงบริเวณตีนเขาอะ
ที่เป็นกีบเท้านะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ต้อง
เข้าใจง่ายเลยครับ
นี่คือกีบเท้าวัวที่เรามองว่ามันแข็งแต่ที่จริงแล้วมันเป็นเอ็นยุ่น
ท้องผืด
มันอย่างเดียวกับที่เราดูชอบดูคลิปเปลี่ยนเกือกม้าป่าวะ
นั่นแหละลักษณะนั้น
ก็แสดงว่ากีบเท้าม้าแดกได้เลย
ใครจะไปกินมันอ่ะ ตัวละกี่บาท
อ๋อมันเป็นเอ็นอย่างนี้นี่เองเขาก็เลยขูดง่ายนะเวลาเปลี่ยนเกือกม้า
แล้วก็มันเป็นตรงที่ว่าหากินยากอยู่นะ
ยากพี่ เพราะปกติอ่ะจะได้กีบเท้าวัวก็ต้องยกขาใช่ไหม
ถูกต้อง
อร่อยกว่า
เอ็ม
เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วผมออกรถไปเลยนะครับ
ไปไหน
กลับบ้านนี่ ออกเต็มสูตรเลย
พี่ชาติต้องไปนี่ต่อนี่หว่าของห้า
ทำอะไรสนามเหรอ
วันนี้มีงานคลิงแดก
นุ้ย ของห้าเหรอ
เนี่ย ทีมอาร์วิ่ง7นะเว้ยคันแรกของประเทศ
โอ้สุดยอด
วิ่งได้70
ใช่
แรงกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวกระบะหลุด
แต่อันนี้บริการโหลดเตี้ยนะฮะกระบะไม่คิดตังค์
ใช่ อันนี้ทรงนิยมเลย
โหลดฟรี
เฮ้ยสงสัยต้องไอ้สามคนนี้ไปด้วยว่ะ
หมาขาลากทรงนิยมเลย
จะพังอ่ะ
เฮ้ยเอาไอ้สามคนนี้ไปด้วยนั่งหลังให้โหลด
ท้ายโหลดหน้าเจิด
มีหน้าชัดเลยตอนนี้ทรงยอดนิยม
ชิ้นสุดท้ายนี่ใครก็ได้ครับใหญ่มาก
เฮ้ยลอกกันหมดเลยเหรอ
สำราญเขาจัดการ
นะ
นี่หมดป่องเลยป่ะ
มาป่องเลย
ก็ป๋องนึงไง้
โอ เจ๋วว่ะ
อร่อยอร่อยจริง
เจ๋วเจ๋ว
มันเพลินอ่ะมันเคี้ยวเพลินอ่ะคือ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆกินเรื่อยๆเพลินเลย
มันไม่เลี่ยนเหมือนเอ็นนะ อันนี้คือแบบเคี้ยวได้เรื่อยๆอ่ะ
อารมณ์นี่เข้าไปโรงหนังกินแทนป๊อปคอร์นได้เลยนะเปิ่น
ถือเป็น เอ้ย
เฮ้ย
นี่เข้ามากินในโรงเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้
กินแล้วปุ๊บ
กลิ่นมันจะเป็นยังไงนะ
กินนิ่งนะฮะเนี่ย
เปิดกระป๋องมาพวกมองเต็มอ่ะ
อยากกิน
เขาจะให้เข้าเอา
เอาอะไรมากิน
กูบอกเขาจะไม่ให้เอาเข้าเดี๋ยว
อันนี้คืออ๋อนี่กระเทียมเหรอ
กระเทียมมีกระเทียมอยู่
กระเทียมที่เขาดองมาเหรอแล้วกระเทียมสดเราใส่ไป
เมื่อเขาเดียงเอ้ยเขาดองมา
โอ้โหโคตรเด็ด
เนาะ
กระเทียมดองโคตรเด็ดบอกเลย มันไม่ได้ดองนานจนหวานนะมันเหมือนกับว่า มันดองแบบยังกรอบอยู่อะ
อันนี้เขาถือว่าเจ้านี่กระบวนการหมักเขาโอเค
ดีเลยแหละเครื่องครบเลยแหละ
ดีเลยแหละ โอ้สิ้นเกรงใจตัวนิงกี้
โคตรน่าเอาไปย่างเลยว่ะพี่ชาติ
มีอีกนะในปุกมีไหมอ่ะ
แบบเสียบไม้ย่างแล้วก็เอากระเทียมดองมาเสียบไม้ไปด้วยอ่ะ
ทีนี้มันต้องแบบไอ้นี่หมดแล้วแหละ
ใช่กินแบบบาร์บีคิวอ่ะ
เอาเลยเอาเลยน้อง
สุดท้าย
สุดท้ายแฟนสวย
สาธุ
แฟนใหม่นะ
แฟนใหม่อ่ะ ตายแล้วหางานให้น้องอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไร ไอ้แฟนเราไม่ให้ดูมา
ดูเรือผมเลย
อืม
สุดยอด
ตอนแรกหลายนะตอนแรกว่าแต่สิกินบ่หมด
โอ้ยมาพูนเลยตอนแรก
หลาย คุ้มนะพอถึงกระปุก100 กว่าบาทเนี่ยได้หลายโพด
กินได้หลายคนนะ100 กว่าบาทไม่แพง
กินเล่นๆนะ
โอ้อันนี้เขากินจริงจังเลย
แต่เขาไม่อิ่มหรอก
นี่ 4-5 คนเนี่ย
ถ้าใครอยากซื้อตามก็เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ครับในหน่องพามั่ว
บางคือคนช่อง
ช่องนี้ไม่ปัก เดี๋ยวสำราญรวย
ข้ามไปปักช่องนู้นเลย
ข้ามปักช่องนู้น
อ๋อว่าต้องสลับจอดูเอา
อ๋อ มันจะดูคู่กันยังไง
ดูคู่กัน
เปิดคู่เลยไหมล่ะ
กูตีตายแล้วแบบ อีกช่องหนึ่งปักตะกร้าอีกช่องหนึ่งรีวิว
อ๋อ งงดีทีเนี้ย ไหนนะเมื่อยังแบบนี้
ให้หมดแล้วเหลือกระเทียมมันอ่ะ
น้องเหลือแต่พักก่อนนะโอ้ เราเอาแต่ที่บุก
อร่อยง่าย ไม่คาวไม่เหนียว แนะนำอันนี้แนะนำเลย
กินเนื้อเนี่ยบ่มีเนาะกินเนื้อบ่มีเลย
จะกินแบบเปิดกระป๋องปุ๊บกินเลยพริกแก้มก็ได้หรือจะทำเป็นยำแบบ เหมือนยำผักกาดยำให้มันแซ่บหน่อยก็ได้
คือมันเอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูแล้วแต่คนมัก ว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดเมนูไหน
เชื่อไหมเผลอๆเอาไปทำข้าวผัดอย่างที่พี่ชาติบอกอะทำเหมือนข้าวผัดแหนมอะเผลอๆหอมด้วย
ก็ได้ผมว่าได้
ผมว่าดีบ่ดีนี่สิแซ่บสิแอมกว่าเอาแหนมแท่งมาผัดอีกนะผมว่านี่เอา
จริงๆแต่ว่าจะกินเขาเบากว่าแหนมนะกินเบากว่าแหนม
ให้ทุกคนไปลองแล้วมาคอมเมนต์กัน
ใช่ใช่ลองไปทำหลายๆสูตรดู ตอนนี้ก็เราก็เปิดไฟสนามแยงตาพอดีเลย
กลางเต็นท์เหรอ
มันเปิดเองมั้ง
โอ้
ออโต้ออโต้
โอ้โหพอดีเลยว่ะเหมือนรายการผีเลยทีนี้
เดี๋ยวก็ต่อด้วยรายการผีต่อเลยแล้วกันนะครับ หน่องพาหลอน
หมดแล้วไป
มายัง
ไป
นะครับผม
ไปพี่น้อง ก่อนจากกันก็ฝากติดตามน้องปอนด้วยครับ ใน Facebook
Facebook IG ครับปอน KZ ครับ
มาได้น้องมารวมเข้าฉากน้ำ EP หนึ่ง
มาแทนพี่ชาติ
เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่ชาติก็ป่วยแล้วกัน
อ๋อ มาที่มาเพิ่มเสริมเติม
เดี๋ยวบอกพี่ชาติจะไม่ไหวแล้ว
เมื่อนี้ก็
ต้องไปหาหมอแล้ว
ขอบคุณน้องปอนหลายๆครับที่อันมาเขานั่งกินเป็นอัน หมูเป็นพวก
อร่อยมากครับไม่เคยกินเลย
ไปพี่น้องก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างไรฝากไปที่เก่า มักสำราญแน่นอนแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับมักโบกดมักเอ้
เย้